5 วิธีเลือกในการตัดสินใจซื้อประกันภัยรถยนต์ หลักการในการซื้อประกันภัยที่ให้ความคุ้มค่ามากที่สุดจะมีอยู่ 5 ประการดังนี้ 1. ผู้เอาประกันภัยต้องเลือกบริษัทประกันภัยที่มีความมั่นคง ทั้งในด้านบริการชื่อเสียง ต้องเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงด้านการเงิน 2. ตัวสินค้า ผู้เอาประกันภัยต้องเลือกสินค้าที่เหมาะสมในเรื่องของความคุ้มครอง โดยจะต้องรู้ว่าประเภทของประกันภัย มีความคุ้มครองอย่างไร มีข้อแตกต่างอย่างไร 3. ราคาของประกันภัยก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของความคุ้มครอง เรื่องของความมั่นคงคือตัวชื่อเสียงของบริษัท และเรื่องของการบริการหลังการขายของประกันภัยแต่ละประเภท 4. การบริการหลังการขายที่ผู้เอาประกันภัยควรจะหาข้อมูลเป็นพิเศษก็คืออู่ในการรับซ่อมรถเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุ บริษัทที่ผู้เอาประกันภัยเลือกซื้อควรจะมีอู่ที่อยู่ใกล้ๆบ้าน หรือมีความสะดวกในการเดินทางในกรณีที่รถประสบอุบัติเหตุ และข้อสุดท้ายคือตัวคนขายประกันให้กับผู้เอาประกันภัย ผู้เอาประกันภัยควรจะเลือกซื้อประกันภัยกับคนขายที่มีความรู้มีเวลาที่สามารถให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุได้ โดยเฉพาะในเรื่องของความสะดวกในการติดต่อทั้งก่อนการขายและหลังการขาย และนี่คือ 5 หัวข้อที่ผู้เอาประกันภัยควรจะนำไปเป็นข้อมูลในการซื้อประกันภัยในครั้งต่อไป